เรือน้ำมันของกลางน้องไร
มาแล้วเหรอคะ
อย่างที่บอกไป นายกรัฐมนตรี เตรียมเรียกจเรตำรวจ น้องไบร
อืม
อันเนื่องมาจากกรณีที่เราบอกไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วอ่ะ จเรตำรวจจะไปตรวจสอบเรื่องเกี่ยวกับความประพฤติของตำรวจอันนี้เป็นขั้นตอนปกติ
ค่ะ ค่ะ
จเรตำรวจแห่งชาติ
ค่ะ
แต่บังเอิญดูเหมือน จะเกี่ยวข้องกับตอน ให้ประกันตัวลูกเรือ28คนให้ไปเฝ้าเรือ
ค่ะ
จำได้ไหม ตอนนั้นน่ะที่มีคณะกรรมการขึ้นมา
แต่ว่าให้ประกันตัวแล้วให้ไปอยู่ที่เรือเพราะให้เหตุผลว่าเรือเนี่ยมันรั่วแล้วน้ำเข้าเรือแล้วลูกเรือเนี่ยเขาจะรู้จักเรือของเขาดีถ้าใช้กำลังเจ้าหน้าที่รู้สึกจะต้อง4ผลัดแล้วผลัดละ5คนหรือไงแล้วเรือมี5ลำอะค่ะ
เป็นเกือบ100 คนนะเอาเจ้าหน้าที่ที่ไหน
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยให้ประกันตัว3 ล้าน 1
แล้วก็ให้ไปอยู่ในเรือของตัวเองดูแลเรือ
แต่ทั้งหลายทั้งปวงที่มันหายไปสุดท้ายคนที่จะตรวจสอบตำรวจมีหน้าที่โดยตรงก็คือจเรตำรวจนี่แหละ คุณเศรษฐาทวีสินบอก หลังจากที่อันนี้นักข่าวถาม กรณีตรวจยึดเรือน้ำมันเถื่อน3 ลำกลับคืนมาได้แต่หลายฝ่ายยังมีข้อสงสัยและแทงคลางแคลงใจต่อการทำงานของเจ้าหน้าที่ นายกบอกผมก็ไม่สบายใจนะ
ระหว่างที่ท่านไม่สบายอยู่ท่านก็เลยสั่งการ
ท่านนายกนะไม่ใช่ผม ยังไงนะ
ระหว่างที่ท่านนายกเป็นโควิดอยู่อะค่ะท่านบอกท่านก็ได้สั่งการกำชับให้พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรรักษาราชการแทนผบตร.ค่ะไปดูแลเรื่องนี้และวันนี้ได้เชิญจเรตำรวจพลตำรวจโทไกรบุญชวดทรงซึ่งท่านกำกับดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะให้มาพบช่วงบ่ายค่ะ
ท่านนายกขา ด้วยความเคารพ เจ้าของเรือเป็นขาใหญ่และมีอิทธิพลพอสมควรอันนี้คำถาม
ค่ะ
ท่านนายกตอบว่า
เป็นไปตามข่าวก็ต้องสาวให้ถึงยืนยันว่าไม่ปล่อยอย่างแน่นอนเจ้าตัวจะอยู่ในประเทศไทยหรือบริเวณชายแดนเพราะว่ามีการสั่งการผ่านโทรศัพท์ดาวเทียมอันนี้เดี๋ยวไปเช็ค
ส่วน อันนี้ก็คำถาม
ค่ะ
คุณเศรษฐาบอกว่า
ตามที่ฟังจากข่าวเนี่ยเหมือนจะอยู่ชายแดนไม่ได้อยู่ในประเทศไทย
เอาทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวจะถามพลตำรวจโทไกรบุญสวดทรง
และท่านยอมรับ
จเรตำรวจ ยอมรับว่า
เครือข่ายต้องใหญ่พอสมควรและอุจาดพอสมควร
ฮะ
ท่านใช้คำนี้เลยใช่ไหมคะเดี๋ยวลองฟังเสียงดู
อุจาด อุจาดแปลว่าอะไรเอาทีมงาน หามาหน่อย อุจาดอุจาดไม่ใช่อุกอาจใช่ไหม เขียนผิดหรือเปล่าฟังเสียงสิ
เรื่องนี้แต่ก่อนผมไม่สบายเลยผมก็มีการกำชับไปแล้วนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ย ผมได้เชิญท่านจเรตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นผู้ดูแลกำกับดูแลตรงนี้โดยเฉพาะท่านไกรบุญเนี่ยมาพบบ่ายนี้นะเพื่อกำชับอีกทีหนึ่งเพราะเป็นเรื่องที่ ไม่งามอ่ะเอางี้ดีกว่าใช้คำนี้ดีกว่านะครับ ก็ตามข่าวไปครับก็ตามข่าวไปก็ต้องสาวให้ถึงนะครับ ไม่ปล่อยแน่นอนครับ
ตรงนี้ตัวเขายังอยู่ในประเทศไทยไหมคะเราอยู่รอบๆชายแดนที่เขาสั่งการ
ไม่ ตามที่ฟังจากข่าวก็คืออยู่ชายแดนไม่ได้อยู่ในประเทศ แต่เดี๋ยวผมต้องสอบถามท่านไกรบุญอีกทีหนึ่งวันนี้ตอนบ่าย
เครือข่ายเขาใหญ่ไหมคะท่านเบื้องต้นที่พอทราบ
ก็จะทำเรื่องผู้ที่ได้มันก็ต้องใหญ่พอสมควรนะเรื่องนี้มันอุจจาระพอสมควรนะมัน ไม่ถูกต้อง
ไม่ควรที่จะ
ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายด้วยนะครับคนที่ถูกกล่าวหาแต่ถ้าเกิดมีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ต้องได้รับการลงโทษนะครับ
มันอาจจะรู้สึกอย่างนั้นได้นะเหมือนอายอ่ะ
อุจจาตาก็เหมือนแบบอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ไหม
รู้สึกอับอายเป็นที่น่าอับ
จริงๆอีกคำหนึ่งที่ใช้ได้คือกระทำแบบนี้มันอุกอาจเหลือเกิน อุกอาจเหลือเกิน เรือน้ำมันคันลัมเบอร์ เอาไปจากตำรวจน้ำ อุกอาจ แถมไปถ่ายน้ำมันเสร็จสรรพ ปรับสีเรือ ถ้าเรือไม่เสียลำหนึ่งนี่ป่านนี้จะไปอยู่ไหน ใช่ไหม อุกอาจ หรือจะเป็นอุจจาระปล่อยเกิดเรื่องนี้ได้ยังไงอายมาก ดูภาพดูไม่ได้เลยเฮ้ยคำได้ยัง ฮะ ไม่ทันใจเลย น้องใบเราเปิดเอง ฮะ ไม่ได้เลยมันติดใจ
อุจาด
อุจาด แปลหมายถึง น่าเกลียด
น่าเกลียด
น่าอายใช้ได้
ทำน่าเกลียดอ่ะ
น่าเกลียด อกอาจสิ น่าเกลียดน่าอายอกอาจ เอาน้องไว้ เริ่มสิ อาจารย์พิเชียทัน
<laughs> ภาษาไทยคำละวัน
เร็วสิยกตัวอย่างด้วยนะ
เอ้ยตัวอย่างให้พี่ยุทธยกได้ไหมคะ
ยกไปเลยน้องไปอาจจะยกเป็นต้นว่า ตัวอย่างเช่น
นี่เนี่ยเดี๋ยวพี่ยุทธยกอ่ะ
เรือนำทุกน้ำมันเขื่อน3 ลำที่เป็นของกลาง จอดอยู่ที่ท่าเรือ ตำรวจน้ำที่สัตหีบ จู่ๆลมอากาศแปรปรวน เลยต้องอนุญาตให้ออกไปลอยลำกลางทะเลแล้วมันก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย และในเวลาต่อมาก็ไปพบอยู่ในเขตน้ำร้านเศรษฐกิจเฉพาะ3 ลำเป็นลักษณะผูกติดต่อกัน อะไรอย่างเงี้ย แล้วให้มันมีสีสัน เข้าใจไหม ลองดูนี่อยู่กับพี่มาเป็นปีแล้วนะเฉพาะคุยนอกจอยังไม่รู้สไตล์เหรอ
ไอ้หนูอ่ะทุกวันนี้ยังแชร์กันอยู่เลยค่ะ
ฮะ
คำว่าไอ้หนูอ่ะ
เร็วเข้า
สวัสดีค่ะ ภาษาไทยคำละวันวันนี้ขอเสนอคำว่า อุจาด อุจาดเป็นคำวิเศษ แปลว่า น่าเกลียด น่าอาย ยกตัวอย่างเช่น เรือบรรทุกน้ำมันที่หายไป เป็นเรื่องอุจาดพอสมควร สวัสดีค่ะ
อุจาด เป็นคำวิเศษ แปลว่าน่าเกลียดน่าอาย ตัวอย่างเช่น เรือบรรทุกน้ำมันเถื่อนขนาดใหญ่ ถึง3 ลำ อยู่ภายใต้การดูแลเพราะเป็นเรือของกลางของตำรวจน้ำ มีน้ำมันเถื่อนถึง 33,000 ลิตร แต่สามารถจะหายออกไป อย่างไร้ร่องรอย เป็นเรื่องน่าเกลียดน่าอาย อย่างนี้เป็นต้น นี่
เธอต้องบอกว่าเป็นเรื่องอุจาด
เป็นเรื่องอุจาด อย่างนี้เป็นต้น ถ้าอุกอาจนี่อีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
นี่
อุกอาจเป็นคำกริยาค่ะ กล้าละเมิดหรือฝ่าฝืนอันนี้ก็เข้านะคะ กล้าละเมิดหรือฝ่าฝืนโดยไม่เกรงกลัวความผิดบังอาจล่วงละเมิดอย่างเช่นกระทำการอุกอาจ
เห็นไหม มันก็ได้ แต่แปลว่าท่านนายกลึกซึ้งกว่า
เพราะท่านใช้คำว่าอุจาด
น่าอาย น่าเกลียดอย่างนั้นใช่ไหม สวัสดีท่านผู้ชม ภาษาได้คำละวัน ว่ากันต่อค่อยๆไล่ไปทีละข้อ